สวัสดีครับผมสวัสดีเช้านี้นะครับ <coughs> อัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับผม พิณโปร่งไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับ นะครับ นี้นำเสนอนะครับผม เสร็จใหม่นะครับ ไม้สักนะครับผมไม้สักทองนะครับอ่าลวดลายนะครับสีตามลายไม้นะครับ โปร่งไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับ สวยมากนะครับ นี่ หัวพญานาคครับ เป็นไม้ท่อนเดียว ตัวนี้จะเป็นทรงหยดน้ำแหลมนะครับ <coughs> เป็นไม้สักทอง นะครับ นี่ สามคอนแทค ครับ ของพญานาคนะครับ นี่ ดูกลางแจ้งครับนี่ ครับ นี่ ครับ ลายไม้สวยๆนะครับไม้สักนะครับ ไม้ท่อนเดียวนะครับ นี่ นะครับ โป่งไฟฟ้านะครับไม้สักจะมีน้ำหนักเบาลวดลายสวยนะครับลายไม้สีตามลายไม้เลยนะครับ นี่ นะครับ ดูอีกตัวหนึ่งครับผมนี่นะครับนี่ไม้สักตัวนี้จะเป็นทรงใบโพนะครับ สีละไม้สวยมากนะครับไม้ท่อนเดียวเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ ไม้สักทองลวดลายนานๆจะเห็นลายไม้นะครับนี่ทำขึ้นมาสวยมากนะครับ ว้าวนะครับ ครับ ปลูกไฟฟ้าสามแท็กนะครับ ดูกลางแจ้งครับนี่ ทรงใบโพนะครับ ปลูกไฟฟ้านะครับลวดลายไม้สวยๆไม้ท่อนเดียว หัวนาคถอนหัวได้นะครับ นี่นะครับ เลย ไม้สักทอง ครับ ให้ไวนะครับมีสองตัวเท่านั้นนะครับโทรด่วนเลยครับผมโป่งไฟฟ้าสามคอนแทคไม้สักทองนะครับ อ่า ไม้สักทองลายลวดลายจะหายากนะครับ ครับ โป่งไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับชอบทรงไหนนะครับ สวยมากให้ไวนะครับพิณบ้านท่าเรือโดยตรงเลยครับสามคอนแทคไม้สักทองโป่งไฟฟ้า ครับ